มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 6 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 29 ความว่า เวลานั้นกษัตริย์เฮโรดองค์นี้ ทรงสั่งให้จับกุมจอห์น และล่ามโซ่ขังคุกไว้ เพราะ เรื่องของนางเฮโรเดียส ภรรยาของฟิลิปพระอนุชา ซึ่งกษัตริย์เฮโรดทรงรับมาเป็นมเหสี จอห์น เคยทูลกษัตริย์เฮโรดว่า ไม่ถูกต้องที่พระองค์ทรงรับภรรยาของน้องชายมาเป็นมเหสี นางเฮโรเดียส จึงโกรธแค้นและปรารถนาจะฆ่าจอห์นเสียแต่ฆ่าไม่ได้ เพราะกษัตริย์เฮโรด ยังทรงเกรงจอห์นอยู่ ทรงทราบว่าจอห์นเป็นคนชอบธรรมและศักดิ์สิทธิ์ จึงทรงปกป้องไว้ เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงฟังคำพูดของจอห์นทรงรู้สึกสับสน แต่ก็ทรงยินดีที่จะฟัง นางเฮโรเดียส ได้โอกาสเมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงจัดให้มีงานเลี้ยงขุนนางกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และคนสำคัญในแคว้นกาลิลีในวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ บุตรหญิงของนางเฮโรเดียสออกมาเต้นรำ เป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์เฮโรด และเป็นที่พอใจของผู้รับเชิญ กษัตริย์ จึงตรัสกับหญิงคนนั้นว่า ท่านอยากได้อะไรก็ขอมาเถิดเราจะให้ และ ยังทรงสาบานอีกว่า ท่านขออะไรเราก็จะให้ แม้จะเป็นครึ่งหนึ่ง ของอาณาจักรของเราก็ตาม หญิงสาวจึงออกไปถามมารดาว่า ลูกจะขออะไรดี มารดาตอบว่า จงขอศีรษะของจอห์นผู้ทำพิธีล้าง หญิงสาวจึงรีบกลับมาทูลกษัตริย์ทันทีว่า หม่อมฉันขอศีรษะของจอห์นผู้ทำพิธีล้างใส่ถาดมาให้เดี๋ยวนี้ กษัตริย์ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่งเพราะ ได้ทรงสาบานไว้ และเพราะทรงเห็นแก่ผู้รับเชิญ ไม่ทรงปรารถนาจะขัดใจหญิงสาว จึงทรงสั่งเพชฌฆาตไปตัดศีรษะของจอห์นมาทันที เพชฌฆาตไปตัดศีรษะของจอห์นในคุก ใส่ถาด นำมาให้หญิงสาว หญิงสาวจึงนำไปให้มารดา เมื่อบรรดาศิษย์ของจอห์นรู้เรื่อง จึงมารับศพของจอห์นนำไปฝังไว้ในคูหา คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าในยุคนั้นปาเลสไตน์แบ่งออกเป็น4แคว้น แต่ละแคว้นจะมีผู้ปกครอง เฮโรดที่ว่าถึงวันนี้ คือเฮโรดอันติพัส ซึ่งบันทึกในบทพระวรสารเล่มต่างๆเรียกว่ากษัตริย์เฮโรดนั้น ปกครองแคว้นกาลิลี ฟิลิปน้องชายของเฮโรดปกครองแคว้นตราโคนิติสและ อิดูเมอา ส่วนภรรยาของฟิลิปก็คือเฮโรเดียส นางตัดสินใจทิ้งฟิลิปไปแต่งงานและอยู่กินกับเฮโรด พูดตามภาษาชาวบ้านของเรา ทิ้งฟิลิปไปแต่งงานอยู่กินกับเฮโรดอันทิพัส เพราะฉะนั้นเมื่อจอห์นประณามว่าคนทั้งสองเป็นชู้กันเฮโรเดียสเธอจึงเป็นเดือดเป็นแค้นวางแผนที่จะฆ่าจอห์นเสีย แทนที่จะ กำจัดความผิดบาปของตนเองนางกลับพยายามกำจัดบุคคลที่ตีแผ่ เรื่องนี้แก่สาธารณชนอย่างจอห์น เฮโรดจำขังจอห์นผู้ ทำพิธีล้าง เพราะแรงกดดันจากภรรยาคือนางเฮโรเดียส นอกจากภรรยาแล้วก็ยังมีที่ปรึกษา มาเป็นแรงกดดัน ซึ่งเป็นแรงกดดันภายนอกและเฮโรดก็ยังมีแรงกดดันภายในอยู่แล้ว แม้เขาจะนับถือความดีของจอห์นแต่ในที่สุดเฮโรดก็ต้องฆ่าจอห์นเพราะแรงกดดันจากคนรอบข้าง และคนในครอบครัว คุณผู้ฟังครับมาย้อนมองนึกถึงเราว่าสิ่งที่เราทำภายใต้แรงกดดันมักจะบ่งบอกว่าธาตุแท้เราเป็นอย่างไร คุณผู้ฟังครับพูดถึงเฮโรดอันติพัสวันนี้ คนส่วนใหญ่นั้นเชื่อว่าไม่อยากถูกเปิดโปงความผิดบาปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อสาธารณชน ความรู้สึกอับอายที่ถูกประจานก็มักจะรุนแรงยิ่งกว่าความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นเมื่อทำผิดเฮโรดอันทิพาสนี้เป็นผู้ที่ประสบมาแล้วทั้งความรู้สึกผิดและก็ความอับอาย ใครๆก็รู้กันทั่วในเรื่องความอำมหิต และทะเยอทะยานของเฮโรด และเขาได้นางเฮโรเดียสภรรยาของน้องชายมาเป็นภรรยาอย่างไม่ถูกต้อง มีบุคคลผู้หนึ่งซึ่งกล่าวประณามความผิดบาปของเฮโรดต่อหน้าสาธารณชน อย่างไม่เกรงกลัวอย่างไม่สะทกสะท้าน บุคคลผู้นี้ ก็คือจอห์นผู้ทำพิธีล้าง จอห์นนั้นเทศสอนอยู่ในถิ่นทุรกันดารปรากฏว่าเขามีผู้คนนับพันๆมาชุมนุมกันเพื่อฟังเขา และก็ปรากฏว่าเรื่องที่จอห์นตำหนิเฮโรด ว่าล่วงประเวณีนั้นไม่ใช่ความลับอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเหตุนี้นางเฮโรเดียส จึงร้อนใจมากครับ ร้อนใจมากอยากจะปิดปากจอห์น ผลก็คือเฮโรดจับจอห์นเข้าคุก เฮโรดนั้นชอบยอห์นครับ เฮโรดนั้นชอบจอห์น จอห์นเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนซึ่งเฮโรดรู้จัก ที่รู้จักเพราะจอห์นพูดแต่ความจริง กับเฮโรด แต่ว่าความจริงเรื่องบาปของตน มันเป็นยาขม มันขมเกินกว่าที่เฮโรดจะกลืนได้ และเฮโรดก็รู้ และว้าวุ่นลังเล เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่อาจปล่อยให้จอห์นตอกย้ำกับประชาชนอยู่เนืองๆว่า ผู้นำบาปหนา แต่ครั้นจะฆ่าจอห์นเสียก็กลัว จึงประวิงเวลาที่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเรื่อยๆในที่สุดครับ เฮโรเดียสก็เข้ามาจัดการให้เขาต้องลงมือ แล้วจอห์นก็ถูกประหารชีวิตซึ่งก็มีแต่เพิ่มความผิดให้เฮโรด ในฐานะผู้ว่าการ ในฐานะกษัตริย์เฮโรด ภายใต้อำนาจของโรมัน เฮโรดนั้นไม่มีอาณาจักรจะยกให้บุตรสาวของนางเฮโรเดียสหรือใครก็ตาม เขาจะให้แทบทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ บุตรสาวบุตรีของนางเฮโรเดียสจะต้องการ เฮโรเดียสขอศีรษะของจอห์น ถ้าเฮโรดไม่ให้ตามที่เอ่ยปาก ก็จะเสียหน้า บทพระวรสารวันนี้ จึงตอกย้ำ เน้นย้ำถึงเรื่องของ ถ้อยคำหรือคำพูดหรือวาจา ตลอดจนกิจการซึ่งมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ถ้อยคำมีอานุภาพนัก สามารถนำไปสู่ความบาปใหญ่หลวง เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญชวนเรา ใช้วาจา ด้วยความระมัดระวัง เพราะวาจาเมื่อใช้ไปแล้วเปรียบเหมือนดาบสองคม อาจจะกลับมา เชือดเฉือน เฉือนเนื้อเราให้เจ็บปวด ให้เจ็บร้าวได้เช่นเดียวกัน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ